กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างเช่นเคยค่ะ และก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาอย่างเต็มขีดความสามารถกันเลยทีเดียวค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 21 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าติดตามช่วยเหลือและประเมินสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ พร้อมสนับสนุนน้ำดื่มบรรจุขวดให้กับราษฎร จากการตรวจสอบและประสานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็พบว่าจากสถานการณ์ฝนตกหนักในห้วงที่ผ่านมาทำให้มีปริมาณน้ำในแม่น้ำลำคลองเพิ่มสูงขึ้น และไหลเข้าท่วมเส้นทางสัญจร รวมไปถึงบ้านเรือนราษฎรบางส่วนภายในชุมชน และหากยังคงมีฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่นะคะ อาจทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นได้ แต่ทั้งนี้หน่วยก็ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ณ ชุมชนศาลเจ้าตำบลในเมือง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายนะคะ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พร้อมกับทำการประชาสัมพันธ์ให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนได้รับทราบ กันที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ